ดีขึ้นอย่างที่ลุงบอกนะคือมัน เดินได้ไงนั่งได้เดินได้เดิน ลุกลุกนั่งโดยโดยที่ไม่ต้องใช้ไม้เท้าไม่ต้องโอยโอยไง
ค่ะ
แล้วนอนก็ลุกขึ้นได้เดินคล่องตัว
เดินคล่องตัวนะคะ
ได้เดินคล่องตัวกว่าเดิมเดินดีกว่าเดิมเยอะเลย
ค่ะ ทิ้งไม้เท้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะหกกล่องเนาะ
จริงแล้ว หกกอง
สวัสดีค่ะคุณลุงค่ะ
ครับ
ค่ะ ขอให้คุณลุงแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ผมสมภพเด่นดวงครับ คือ
อายุเท่าไหร่แล้วคะ
อายุ หกสิบเก้าครับ
หกสิบเก้าแล้วนะคะทีนี้คุณลุงอ่ะ
หกสิบเก้าปี
มีอาการยังไงบ้างคะที่
มันปวดปวดเข่านะปวดเข่าเดินไม่ได้เดินเดินไม่ไหวแล้วนั่งก็ไม่ได้
ค่ะ
ลุกจะลุกทีก็ลำบากทีเดินเดินก็เดินไม่ได้เลยต้องใช้ไม้เท้า
ค่ะ เป็นเป็นอย่างนี้เวลานานแค่ไหนคะอาการเนี้ย
เป็นมาเป็นปีแล้ว
เป็นปีแล้วใช่ไหมคะ
กินกินอย่างอื่นมาหาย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 ไปเป็นหายเป็นอย่างนั้นแหละ
ก็คือเดี๋ยวก็เป็นเดี๋ยวก็หาย
ใช่
คือสลับกันไปไม่หายขาดสักทีใช่ไหมคะ
แล้ว ไม่หายขาดแล้วเป็นหนักด้วย
เป็นหนักด้วยใช่ไหมหนักที่สุดของเราคือเรามีรู้สึกยังไงบ้างในช่วงนั้น
มันลุกไม่ไหวเลยอะ
ค่ะ
ไปไม่ไหวไปไม่ไหว
ไปไม่ไหวเลยนะคะ
ไปไม่ไหวไปไม่ไหวเลยตอนนี้
ค่ะ
นี่มาเจอ ในโทรศัพท์มาเจอของเจนนี่อ่ะ
ค่ะ มาเจอเจนนี่ที่ใน YouTube อ่ะนะคะก็เลยตัดสินใจโทรมาใช่ไหม
ในยูทูบอะ โทรเลยโทรวันนั้นเลยโทรตอนนั้นเลย
ตอนนั้นเลยนะคะ
เพราะว่าดีบูนก็บอกดีบูนนะ
ค่ะ
ก็ดีกินแล้วเอามาแล้วกินซองแรกนะดี รู้สึกได้เลยว่าดีแต่
ค่ะ ค่ะ
ซองที่ห้าแล้วก็ดึกสั่งต่อ
ค่ะ หลังจากที่ทานดีบูนไปนะคะหนึ่งกล่องเนาะ
ได้
มีห้าซองนะคะ รู้สึกว่าดีขึ้น
ดีขึ้นนะ
เนาะแล้วก็เลยได้สั่งต่อนะคะคุณลุงสั่งต่อทานต่อเนื่องนี่ประมาณกี่กล่องในช่วงนั้น
สั่งต่อ ฉะนั้นประมาณหกกล่องนะ
หกกล่องแล้ว
แต่แต่แต่สั่งทีทีละสองกล่อง
ค่ะ
นะแต่สั่งที่เที่ยวหลังสามกล่องก็จบเลย
ค่ะ
ไม่สั่งอีกเลยแต่นั้น
หลังจากทานดีบูนประมาณหกกล่องเนี่ยอาการดีขึ้นขนาดไหนคะ
เว้น ดีขึ้น ดีขึ้นอย่างที่ลุงบอกนะคือมัน เดินได้ไงนั่งได้เดินได้เดิน ลุกลุกนั่งโดยโดยที่ไม่ต้องใช้ไม้เท้าไม่ต้องโอยโอยไง
ค่ะ
แล้วนอนก็ลุกขึ้นได้เดินคล่องตัว
เดินคล่องตัวนะคะ
ได้เดินคล่องตัวกว่าเดิมเดินดีกว่าเดิมเยอะเลย
ค่ะ ทิ้งไม้เท้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะหกกล่องเนาะ
จริงแล้ว หกกล่อง
ค่ะ ทีเนี้ยอยากให้คุณลุงลองเดินให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ได้เดินได้
ค่ะ
อืม
เดินให้เราดูหน่อย เดินโชว์หน่อยค่ะ จากที่ต้องใช้ไม้เท้านะคะ ก็เลยเห็นแล้วก็มีความมั่นใจเนาะ
ใช่
ค่ะ เป็นอย่างที่เจนนี่โฆษณาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ นั่นแหละตัวนั้นแหละ
เพราะว่าทุกคลิปของเจนนี่นะคะ คือคลิปที่เราไปสัมภาษณ์คนจริงๆ เหมือนวันนี้ที่เจนนี่คุยกับคุณลุงนะคะ
เออ นะ
เราไม่มีการเตรียมกันมาก่อนถูกต้องไหมคะคุณลุง
ไม่ไม่ไม่เตรียมไม่เตรียมไม่เลย
เราก็ถามจากประสบการณ์จริงของคุณลุงเลยว่ากินแล้วเป็นยังไงเนาะก็ฝากเอาไว้นะคะสำหรับผู้ชมคลิปนี้เนาะ
ใช่
ก็ถ้าใครมีปัญหาเหมือนคุณลุงนะคะปวดเข่านะคะ
เขาบอกว่า
เป็นกระดูกทับเส้นนิ้วล็อกนะคะ หรือว่ามีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับกระดูกและข้อเนี่ยค่ะ ก็สามารถติดต่อเจนนี่ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก เก้า หนึ่ง เก้า ห้า ห้า นะคะ วันนี้นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ